วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆค่ะมา รับประทานค่ะซุป หน่อไม้ค่ะทุกคน ซุปหน่อไม้เนี่ยก็ทำไม่ยากนะคะ ก็จะใช้หน่อไม้สดจาก เป็นซุปหน่อไม้สดนะคะ โดยเฉพาะนะคะ อ่าเป็นอาหารทางแบบ พื้นบ้านของเราจากก็ทำง่ายค่ะทุกคนคือในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ เกิดขึ้นมากมายจากตามกอไผ่นะคะ ค่ะบ้านเราเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าบ้านไหนมีกอไผ่นะคะ ก็ปลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะทำอาหารเนาะประกอบอาหารนะคะ มีหน่อไม้มีกอไผ่นะคะ มีต้นมะละกอมีผักพื้นบ้านนะคะสวนครัวมากมายนั่นแหละแต่ละบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ซุปหน่อไม้เป็นอาหารที่รับประทานง่ายๆค่ะทุกคน เอาหน่อไม้นะคะ มาทำเป็น ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ทุกคนคะแล้วก็เอามาต้มใส่ใบย่านางนะ สูตรวิธีการทำง่ายๆนะคะ เอามาต้มใส่ใบน้ำย่านางนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้หอมกรุ่นนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอามาซุปค่ะทุกคน ซุปนี่ก็คือมีคั่วพริกนะคะ ก็จะมีพริกสดนะคะ นี่เลยค่ะพริกสดนะคะคั่วพริกสดหอมกระเทียมใส่นะคะ โขลกให้เข้ากันพอดีนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็มีน้ำปลาร้าด้วยนะทุกคนปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่เส้น หน่อไม้ลงไปนะคะ ที่ต้มจากน้ำย่านางแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ บางท่านเนี่ยนะคะ อาจจะชอบ อาอาจจะชอบใส่งานะคะ แต่ตัวเราชอบใส่งานะ จะมีงาโรยนิดๆนะคะ เพื่อเกิดความหอมนะคะ งาเนี่ยจะทำให้หอมมากๆนะคะ ทุกคนบางท่านก็จะตำงานั่นแหละนะคะ ก็ส่วนบางท่านก็จะคั่วนะคะ เพื่อที่ให้เกิดความหอมละมุนนะคะ หอมละมุนของซุปหน่อไม้นะคะ แล้วแต่สูตรนะคะ สูตรใครสูตรมัน แต่ที่ส่วนประกอบสำคัญเลยเนี่ยนะคะ ก็จะ ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ ทุกคนจะเข้ากันมากๆนะคะ จะเข้ากันมากๆค่ะ นี่คือ ซุปหน่อไม้สดนะคะ เอาไปต้มแล้วนะทุกคนเอ้ยอร่อยมาก อืม อร่อยค่ะทุกคนแซ่บหลายโดยเฉพาะเวลาหั่นหน่อไม้เนี่ย ไม่ต้องเอาแก่มากนะคะ ทุกคนเอาอ่อนๆจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะ ทานกับแคบหมูได้จ้ะ ทานกับถั่วนะคะ แตงนะคะ แล้วก็มี มี ผักนะคะ ผักสะระแหน่ค่ะ ทุกคนมีทานได้กับหลายอย่างเนาะ ผักสะระแหน่แล้วก็จะมีนี่เลย ปลีกล้วยก็ได้ค่ะ ทุกคน มาทานด้วยกันนะ อร่อยมากค่ะแซ่บมากเลยนะ ซุปหน่อไม้ค่ะ อาหารดีมีประโยชน์นะคะ อาหารพื้นบ้านของเราจากทุกคน แซ่บหลาย อืม ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนพูดแล้วนี่เลยข้าวเหนียวค่ะ บ้านเรากินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ทุกคนนะ โดยเฉพาะบ้านเราเมืองเราเนาะอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคน อืม อาหารเนาะ มีมากมายจริงๆค่ะ บ้านเรานะอุดมสมบูรณ์ มาค่ะทุกคน อร่อยมากนะ อืม อืม แคบหมูค่ะ อืม สูตรเด็ดเลยนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ แคบหมูก็เป็นเครื่องเคียงค่ะ คือถ้าเราชอบแล้วก็ถ้าเรามีแล้วก็กินได้ อืม อร่อยมากค่ะ แซ่บหลายค่ะทุกคนใช้มือลุยนะคะ ใช้มือลุยได้ ใช้ช้อนได้ค่ะ นี่คือเราก็จะทานเป็นแบบ เออวันนี้เราว่างค่ะทุกคนนะ เราก็จะทานแบบนี้แหละ อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ กับซุปหน่อไม้นะคะ